นะครับคันนี้ Fortuner Leader ปี 2022 มาใหม่ ด้านหน้าเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ ยกมาจาก Legender ดีไซน์ด้านหน้าชุดไฟหน้า LED ทั้งหมด แต่จะแตกต่างจาก Legender ไฟตัดหมอกหน้า LED เซ็นเซอร์ด้านหน้า มีกล้องด้านหน้า ดีไซน์ด้านข้างโฉบเฉี่ยวขอบ 18 ดีไซน์ใหม่เหมือน Legender มากับยาง 265 60 18 กล้องด้านข้างท้ายด้านท้ายใหม่ ยกมาจาก Legender ประตูฝาท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้า เครื่องปรับอากาศให้ถึง 3 ตอนเย็นฉ่ำทั้งคันเกรด V เพิ่มออปชั่น Blind Spot Monitor และ RCTA ที่กระจกดีไซน์ภายในตกแต่งแพ็กเกจเบาะหนัง เบาะไฟฟ้าคู่หน้าปรับ 8 ทิศทางทั้ง 2 ตัว แผงควบคุม ปุ่มกดสตาร์ท สวิตช์เปิดปิดเซ็นเซอร์ เปิดปิดฝาท้าย กดดูกล้อง 360 เปิดฝากระโปรงหน้า เปิดฝาถังน้ำมัน ภายในตกแต่งแพ็กเกจหนัง ดูหรูหรา ปุ่มปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยรับวางสายโทรศัพท์ Paddle Shift ลดเกียร์ เปลี่ยนเกียร์ ก้านปัดน้ำ